สวัสดีครับท่านสมาชิกที่ติดตามฟังทัศนะมวยเด็ดๆครับจากทีมงานมวยไทยทีเด็ดของเรานะครับ ก็มาให้ทัศนะกันเหมือนเดิมครับสำหรับศึก มวยตู้ของเรานะครับสองช่องด้วยกันนะครับ ศึกเจ้ามวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3นะครับแล้วก็ ศึก มวยไทย7สีครับถ่ายทอดทางช่อง7สีนะครับก็เป็นวัน สวัสดีปีใหม่ครับทางช่อง3วันเสาร์ที่1มกราคม2565นะครับ แล้วก็ ช่อง7สีวันที่2นะครับวันอาทิตย์ที่2มกราคม2565ก็เป็นการสวัสดีปีใหม่สำหรับ สมาชิกนะครับผู้ที่ติดตามนะครับทุกท่านเลยกันแล้วกันนะครับวันนี้ก็มาดูนะครับการให้ทัศนะมวยเด็ดๆจากทีมงานมวยไทยทีเด็ดของเรานะครับ ไปดูกันเลยนะครับสำหรับมวยนะครับ ศึกเจ้ามวยไทยครับถ่ายทอดสดครับทางช่อง3ครับในวันเสาร์ที่1มกราคม2565ครับเป็นวันสวัสดีปีใหม่แต่ก็ยังต่อยในระบบ ปิดนะครับในระบบ New Normal เหมือนเดิมนะสมาชิกครับเพราะช่วงหลังนี้ครับ รู้สึกว่า โรคโควิด -19 นะครับสายพันธุ์ โอไมครอนนะครับเขาเข้ามาระบาดในประเทศไทยเป็นอย่างหนักแล้วครับช่วงนี้ก็รักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วยครับดูแลสุขภาพกันนะครับ คู่เปิดหัวคู่แรกก็เป็นการพบระหว่างนะครับฝ่ายแดงเจ้าเพชรนำชัยสอธนานัทนะครับพบกับฝ่ายน้ำเงินครับพายพยัคฆ์เอมมี่มวยไทยนะครับ คู่นี้ครับจะต่อยกันพิกัด116ปอนด์นะครับเจ้าเพชรนำชัยเนี่ยครับหรือ เพชรนำชัยนธนานัทนะครับหรือว่าเจ้าเพชรนำชัยศรีพนมยิมนะอันนี้เป็นมวยจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะสมาชิกนะ เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นครับเปิดเกมขวางหน้าค้ำแทงครับแรงทุก ดอกทุกลูกนะครับบูดุดันครับระยะประชิดก็มีศอกเสริมอันตรายครับศอกคมเลยทีเดียวนะครับสำหรับฟอร์มหลังเนี่ย สามฟอร์มหลังนี้แพ้นะฮะสมาชิกก็แพ้ยอดนักรบช.5 พยัคฆ์ครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับแพ้ การจิตเมืองนนท์นะครับที่ เวทีมวยฝนจางนะครับแพ้คะแนนอีสานเหนือ โชติบางแสนนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ วันนี้ครับมาเจอกับเจ้าพายพยัคฆ์เอมมี่มวยไทยนะครับหรือว่าเจ้าพายพยัคฆ์ เกียรติวุฒิศักดิ์นะครับหรือว่าสอตุมานิตนะครับเป็นมวยจาก นครศรีธรรมราชนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายเอมมี่มวยไทยนะครับ อันนี้เป็นมวยขวานะครับมวยเข่าอาชีพก็ขวางหน้าดันแทงล็อกรัดมาตีดีครับ เข่าในเหนียวแน่นนะครับแรงปลายดีนะครับปอดใหญ่ปลายแรงนะครับสำหรับเจ้าพายพยัคฆ์เอมมี่มวยไทยนะครับ ฟอร์มหลังนะ แพ้นอกยก2เจ้าราชันสอสมนึกครับเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับแพ้คะแนนสิริโชคเพชรสีทองนะครับ ราชดำเนินแพ้คะแนนเจ้าขาวผ่องเล็กนครศรีครับวันนี้มา แย่งกันเกิดนะครับ ดูนะครับ มวยปอดใหญ่ปลายแรงครับเข่าในเหนียวน่นนะครับล็อกรัดมาตีดีนะครับมวยปอดใหญ่ปลายแรงนะครับไปมีโอกาสจะแซงได้ก็ไปอยู่ที่พายพยัคฆ์เอมมี่มวยไทยนะสมาชิกคู่นี้นะออกไปที่พยัคฆ์เอมมี่มวยไทยครับเหรียญราคาเปิดมาที่พายพยัคฆ์เป็นต่อในราคา3-2นะครับ สำหรับคู่ที่2ครับเป็นเพชรนิพนธ์ ฉักชรบนะครับพบกับเพชรตาเสือสอวังเสือนะครับ คู่นี้นะครับสมาชิกครับ เจ้า เพชร นิพนธ์นี่นะครับ เปิดมานี่ราคานี่โหเป็นต่อเยอะเลยนะสมาชิกนะ น่าจะ 5-2 เลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นมวยนะครับเจ้าเพชรนิพนธ์ครับเป็นมวยอาวุธครบเครื่องครับหนักแรงครับบู๊ดุดันครับ ได้ทั้งนอกได้ทั้งในครับระยะประชิดนี่ก็มีศอกเสริมอันตรายนะครับต้นรุนนับรุนนอกได้เพชรตาเสือนะครับสอวังหินก็เป็นมวยครับ เขาในเหนียวแน่นครับล็อกรัดมาตีดีนะครับแต่ว่าการยืนระยะไม่ค่อยมั่นคงนะครับ วันนี้มาเจอกับเจ้าเพชรนิพนธ์เดี๋ยวเขาเซียนมวยเทแทงกันเลยนะครับแทงไปที่เจ้าเพชรนิพนธ์กันเลยนะครับเรทราคาตอนนี้อยู่ที่2-1ครับคู่นี้ครับดูราคาแพงเกินไปสมาชิกครับ ยังไม่ต้องเล่นนะครับ ยังไม่ต้องเล่นนะครับ ข้ามไปดูคู่ที่3คู่เอกในรายการเราเลยนะครับสมาชิกยอดธงไทยครับส.สมหมายพบกับเพชรพงันมรัตนบัณฑิตนะครับ ไอ้คู่เอกนี่ครับ เจ้ายอดทองไทยนะครับปอเตระกุลหรือเพชรสอสมหมายนะครับเป็นมวยจังหวัดพัทลุงนะต่อยพิกัด132ปอนด์สมาชิกเป็นมวยขวาครับจังหวะฝีมือตั้งรับจับทางดีครับโต้ดีนะครับขวางหน้าดันแทงครับ ระยะประชิดมีศอกสวนอันตรายเก่าเกาเกมสมองมวยดีกว่าครับเข้าก่อนได้เปรียบนะสำหรับเจ้ายอดธงไทยนะครับอันนี้เป็นมวยจังหวะฝีมือเหลี่ยมเชิงดีจัดจ้านนะครับเจ้าเพชรพงันนะครับมรตาบัณฑิตหรือว่าเพชรดำเพชร40,000นี่ เป็นมวยจากจังหวัดพัทลุงนะสมาชิกครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายทีเด็ด99ครับอ้าวพัทลุงดานมี่เม็ดนะครับเป็นแชมป์มวยไทยรุ่น เฟเธอร์เวทนะสมาชิกครับของเวทีมวยราชดำเนินครับเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นสัตว์แข้งในเข่าบู๊ดุดันครับมีเข่ายัดไส้ครับ ปลายดีแข็งแรงแข็งแกร่งเดินวี่ตีติดนะครับถ้าเกาะได้ก็โอเคนะครับแต่ถ้าเกาะไม่ได้เนี่ยโดนเจ้ายอดไทยเตะโชว์นะครับ ฟอร์มหลังครับชนะคะแนนวัน ชนะครับสนนาริสอนนะครับ แพ้คะแนนพลอยวิยานายกวิทย์ทุ่งสงครับแพ้คะแนนบัวเขียวปอเปาอินครับดูแล้วนี่เจ้ายอดทองไทยดีกว่าเยอะนะสมาชิกครับเรทราคาเปิดมาอยู่ที่ยอดทองไทยเป็นต่อในราคา5-2นะครับคู่นี้นะครับรอราคาตื้นมาเล่นยอดทองไทยครับผมว่าระยะยาวก็ยังดีกว่าจังหวะฝีมือดีเด่นเชิงดีนะครับเจ้าเพชรพังงานเนี่ยมันต้องเข้าไปล็อกรัดมาตีให้ได้ครับเดินประชิดตัวให้ได้นะครับแต่คงจะเข้าถึงยากนะสมาชิกนะ ส่วนคู่ที่4เป็น เจ้าปะตักหินครับซิมบีมวยไทยนะครับ พบกับสตางทองช.5 พยัคฆ์นะครับ เจ้าปะตักหินซิมบีมวยไทยนะครับเป็นมวยจากจังหวัดสงขลาต่อยพิกัด112ปอนด์ครับเป็นมวยเข่าอาชีพครับเตะต่อยของหน้าดันแทงล้มรัดมัดตีดีแข็งแรงแข็งแกร่งครับได้เวทได้น้ำหนักครับ ฟอร์มหลังนะครับแพ้คะแนนเจ้าราชันสอสมนึกครับชนะคะแนนอนันตชัย คิตตี้มวยไทยครับแพ้คะแนนลมโชยทอเถรพัฒน์นะครับ ส่วนเจ้า สตางทองช.5 พยัคฆ์หรือว่า สตางทองเพชรหนองบัวนะครับอันนี้เป็นมวยมาแทนครับเพชรของขวัญครับ กอซอยตันนะครับเป็นมวยจากจังหวัดศรีสะเกษซ้อมอยู่ที่ซอย5พยัคฆ์นะสมาชิกเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นครับล็อกรัดมัดตีดีป้อมรัดมัดตีแข็งแรงแข็งแกร่งครับ เวทปกตินี่ต่อยไม่ถึง108ปอนด์นะสมาชิกครับวันนี้มาต่อย112ปอนด์นี่ ผมว่าดูจะไปยากหน่อยนะสมาชิกนะ จะไปยากหน่อยนะครับเป็นมวยเข่าครับเข่าในดีนะครับแข็งแรงแข็งแกร่งครับ แต่ว่าดูแล้วนี่ ความหนักความแรงเนี่ยคงจะสู้เจ้าประตักหินไม่ไหวนะครับฟอร์มหลังนะแพ้แตกยก3เจ้าปอปอครับไฟอีโก้นะครับ แพ้คะแนนคุณศึกน้อยยูฟ่าบูมเด็กเซียนครับชนะคะแนนคุณศึกน้อยยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับ คู่นี้ครับก็ออกไปที่ประตักหินนะครับสมาชิกประตักหินซีบีมวยไทยครับได้เวทได้น้ำหนักครับแล้วก็ได้อาวุธหนักแรงกว่านะครับสำหรับมวยน่าเล่นในวันนี้นะครับ คู่แรกนะครับ ไปที่พายพยัคฆ์นะครับ คู่ที่2นะครับก็ไปที่เจ้าเพชรนิพนธ์คู่ที่3ยอดธงไทยคู่ที่4ปะตักหินนะครับ ก็มีราคาก็ขยับขยายซื้อขายบางทุนกันนะสมาชิกอย่าไปแช่อย่าไปฝังนะครับก็ไปดูกันนะครับช่อง7สีกันต่อเลยนะสมาชิกครับช่อง7สีอาทิตย์นี้นะครับเป็น วันอาทิตย์ที่2มกราคมครับก็ถือว่าเป็นอยู่ในช่วงของเทศกาลวันขึ้นปีใหม่เหมือนกันนะครับ คู่เปิดหัวคู่แรกก็เป็นเพชรวิเศษครับเพชรเกียรติเพชรครับ พบกับชาลี ห้างทองเมนดานะครับ คู่นี้ครับต่อยพิกัด123ปอนด์แดงนี่เป็นมวยในทีมงานผู้จัดนะสมาชิกนะ ไม่ล่วงไม่หล่นก่อนนี่ถือว่าก็ดีกว่านะสมาชิกเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องครับล็อกรัดมัดตีดีก็เป็นมวย มาจากจังหวัดมหาสารคามนะสมาชิกครับ ครบเครื่องเดินบี้ตีติดครับซ้อมที่ค่ายราชามวยไทยนะครับ ฟอร์มหลังนะครับชนะคะแนนเจ้าเพชรสุริยาสิงห์จตุรัสนะครับที่ช่อง7สีครับ แล้วก็ชนะคะแนนเจ้าจักรชัยนะครับสอดำเนินครับที่เวทีมวยลุมพินีนะครับ ส่วนเจ้าชารีเนี่ยครับอันนี้เป็นมวยหมัดหนักนะสมาชิกหมัดหนักคมและสดนะครับ อาวุธหนักอาวุธแรงครับเตี้ยสั้นมะขามข้อเดียวนะครับเตะขาต่อยหมัดคว้างกระจกครับชนะน็อก ยก3ครับพฤหัสเล็กครับ นอกยินลาดกระบังที่ตะวันนาครับชนะน็อก ยก1ครับเจ้าบุญหลายปอเพชรไข่แก้วและลาดดำเนินครับชนะคะแนนเจ้าเพชรวิจิตร เกียรติจำรูนที่บุรีรัมย์นะครับ ต้นนี่ครับสมาชิกอย่าเพิ่งเข้านะสมาชิกนะ เพราะเจ้าชาลีเนี่ยมีโอกาสที่กดนับกดน็อกได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผ่าน3ยกไปแล้วนะครับ เข้าไม่ติดนะครับต่อยไม่ถูกนะครับหมดกำลังแล้วเจ้าเพชรพิเศษนี่ปลายๆดีกว่าแน่นอนนะครับเนื่องจากเป็นมวยในทีมงานคนจัดคู่นี้ก็ออกไปที่เพชรพิเศษนะสมาชิกนะเพชรพิเศษเพชรเกียรติเพชรนะครับ คู่ที่2ครับฝ่ายอ้าวในราคาก็คู่แรกครับเกิดมาอยู่ที่เพชรพิเศษเป็นต่อราคา3-2ครับคู่ที่2เป็นหยกคีรี TN มวยไทยครับพบกับฝ่ายน้ำเงินครับพรพรหมช.5 พยัคฆ์ครับคู่นี้เลยราคาเปิดมาที่ฝ่ายแดงครับ หยกคีรีเป็นต่อในราคา เสมอนะสมาชิกเสมอหยกคีรีนะครับ ต่อยงานในพิกัด116ปอนด์ครับหยกคีรีเป็นมวยจังหวะฝีมือดีนะครับหัวจิตหัวใจดีครบเครื่องครับเป็นมวยมาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับประเภทศาสตร์แข็งแรงเข่าเหลี่ยมตัวดีนะเชิงดีจัดจ้านนะสมาชิกนะ ฟอร์มหลังนะครับชนะคะแนนมเหสวนครับ เอกเมืองนนท์นะครับแพ้คะแนนรักเอราวัณครับที่บุรีรัมย์นะครับ สำหรับคู่ชกในวันนี้นะครับ มีมาแพ้คะแนนเจ้ากรุงไทยที่99ที่ลุมพินีด้วยนะครับสำหรับเจ้าไอ้หยกคีรีครับส่วนคู่ชกในวันนี้นะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือดีครับเป็นมวยซ้ายครับจากจังหวัดศรีสะเกษนะเจ้าพรพรหมช.5 พยัคฆ์นะครับ พรพรหมนี่ครับ เป็นประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องครับนอกได้ในดีเหมือนกันนะครับฟอร์มหลังครับแพ้คะแนนเจ้า แก่นแก้วครับส บุญคุ้มนะครับ ชนะคะแนน ต้นกล้าเสือเก้ามวยไทยนะครับ มวยคู่นี้นะครับดูแล้วนี่นะครับ จังหวะฝีมือเหลี่ยมเชิงนะครับระยะการยืนระยะไปปลายเนี่ยผมว่าหยกคีก็จะดีกว่านะครับต้นๆนี่มวยพลิกไปพลิกมาสมาชิกนะมี ใครเล่นซื้อขายวางทุนได้นี่เล่นมวยรองไว้ก็ไม่เสียหลายนะครับช่วงต้นๆช่วง3ยกแรกนะครับแต่ปลายระยะยาวนี่ออกไปที่หยกคีรีนะครับ สำหรับคู่ที่3ครับคู่นี้ต่อยกันพิกัด140ปอนด์ครับ8แสนเล็กราชานนท์นะครับหรือว่า8แสนเล็ก PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับ8แสน พบกับฝ่ายน้ำเงินครับยอด ET ปตททองทวีนะครับคู่นี้เรทราคาเปิดมาที่8แสนเล็กในราคาเสมอ8แสนเล็กในราคาเสมอนะครับ8แสนเล็กนี่เป็นมวยมาจากจังหวัดอุบลครับเป็นมวยเตะขาต่อยหมัดป้องกระจกครับประเภท เตี้ยตั้นลำหนักครับเตะขาป้องกระจกครับ หมัดหนักหมัดแรงต้นๆนี่3ยกแรกนี่ลุ้นนับลุ้นน็อกได้นะครับ ฟอร์มหลังครับชนะน็อกยก3นะครับ เจ้าไตรคีรีโปไตรกุลนะครับ แพ้คะแนนเจ้าธีรเดชช.5 พยัคฆ์นะฮะ สำหรับ8แสนเล็กนะครับ ชนะน็อกยก3เจ้าไตรเทพครับปอไตรกุลนะครับโทษทีนะสมาชิกครับ วันนี้ลิ้นพันกันหน่อยจะขึ้นปีใหม่นะครับ ต้นฝ่ายน้ำเงินนะครับ เป็นเจ้ายอดอีทีปตททองทวีอันนี้เป็นมวยรูปร่างสูงยาวนะสมาชิกก็เข่าในเหนียวแน่นล็อกรัดมัดตีดีนะครับหัวจิตหัวใจดีปอดใหญ่ปลาแรงครับไม่ล่วงไม่หล่นก่อนนี่ปลายปลายนี่ผมว่าเอาอยู่นะครับ ฟอร์มหลังชนะคะแนนเย้าเสือแบ็คพอพาน49ช่อง7สีครับชนะคะแนนสกุลชัยเล็กแฝงกองปราบนะครับ ชนะคะแนนเกียรตินาคินครับนายกเอท่าสาลานะครับคือเจ้าอีทีนี่นะครับถ้าขึ้นไปเป็นรองเนี่ยผมว่าเนี่ย สามยกแรกนี่ครับดูแล้วถ้าเกิดไม่ไปรับหมัดของแสน800,000เล็กนี่ผมว่าไปปลายดีกว่าแน่นอน800,000เล็กถ้ากดไม่ร่วงเนี่ย ยังไงยังไง ET ตีอยู่แน่นะสมาชิกครับคู่นี้ชอบไปทาง ยอด ET ครับปตททองทวีนะสมาชิกครับก็ดูก่อนแล้วกันครับ2ยกนะครับดูว่า800,000เล็กมันจะออกหมัดได้หนักขนาดไหนนะครับแต่คู่นี้ผมยังชอบไปที่มวยรองครับอย่างยอด ET นะครับ คู่เอกในรายการเป็นเหนือธรณีครับสามชัยวิเศษสุขครับฝ่ายแดงพบกับ นักรบไฟเทคครับฝ่ายน้ำเงินนะครับวันนี้เป็นการป้องกันแชมป์ครับรุ่น135 ปอนด์ของเวทีมวยช่อง7สีครับเจ้าเหนือธรณีครับเป็นแชมป์อยู่นะครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายราชามวยไทยครับเป็นมวยในเครือคนจัดนะสำหรับเจ้า เหนือธรณีหรือเจ้าแบทแมนนะครับฟอร์มหลังชนะคะแนนนนทชัยครับแฟร์เทค ที่ช่อง7สีนะครับชนะคะแนนมงคลแก้วสอสมหมายนะครับที่ช่อง7สีนะแพ้คะแนนเพชรดำ เพชรยินดีคเนมี่นะครับที่บุรีรัมย์นะครับ ส่วนเจ้านักรบแฟร์เทคหรือว่าเจ้าแก่นสวนสสิประภานะครับ อันนี้เป็นมวยครบเครื่องครับ รูปร่างดีเข่าในเหนียวแน่นครับล็อกกัดมาตีดีนะครับแต่ว่าดูการเดินมวยเดินอะไรจะช้านะจะช้าจะอืดกว่าเจ้าแบทแมนหน่อยนะครับฟอร์มหลังคะแนนครับเจ้าลุ่งตะวันสอพานราชนะครับแพ้คะแนน มาเทียสสิงห์ป่าตองครับชนะคะแนนนะครับ กิ่งซางเล็กต่อหลัก2ที่ช่อง7 4นะครับสำหรับเจ้าแก่นสวนนะครับเลยราคาเปิดมาเหนือธรณีเป็นต่อ 5-2 ครับผมว่าคู่นี้นะอย่าเพิ่งเล่นเลยครับต้นๆสมาชิกนะลองไม่ได้ขายแน่นอนครับยังไงราคามวยเบี่ยงกลับมาแน่นอนครับแบ่งมาที่เจ้า แก่นสวนเนอะแต่ว่าระยะยาวนะครับแบทแมนนี่จะดีกว่าเพราะมวยในเครือคนจันทร์ครับถ้าไม่ล่วงไม่หล่นหัวแพ้ยากนะสมาชิกครับเพราะแบทแมนมันตัวรอดได้ตลอดสมองมวยมันจะดีกว่านะครับส่วนเจ้านักรบหรือว่าเจ้าแก่นสวนนี่ก็เป็นมวยที่บู๊ดุดันหัวจิตหัวใจดีนะครับแต่ว่าความเป็นมวยเนี่ยจะน้อยกว่านะเพราะอดทนนะครับแต่เรทราคาเปิดขึ้นมาไม่น่าถึงจะถึงขนาดนี้นะถ้าเปิดมาขนาดนี้นี่เนี่ยผมว่าลองทิ้งไว้ไม่เสียหลายนะครับมีราคาก็ขยับขยายซื้อขายบางทุนเราระยะยาวเนี่ยชอบเหนือธรณีนะครับ แต่ว่า เรทมวยไม่น่าจะแพงขนาดนี้นะครับ มีราคาขยับขยายซื้อขายบางทุนกันได้นะสมาชิกอย่าไปแช่เพียฝังครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่การปีใหม่รับมวยนะครับต่อยในระบบ New Normal คือไม่มีกองเชียร์ในเวทีนะสมาชิกนะ ก็ แพ้ชนะเนี่ยเป็นอยู่ที่กรรมการอย่างเดียวนะครับเพราะคนเข้าไปในเวทีมีเฉพาะทีมงานคนจัดนะครับ พี่เลี้ยงนักมวยก็ฝั่งละไม่กี่คนนะครับ ท่านสมาชิกครับท่านใดนะครับ ต้องการมวยเด็ดๆนะครับไปวัดกันก็กดสมัครกันได้ที่ดอกจัน 489923301 ครับดอกจัน 489923301 ทีมงานเราก็จะส่งมวยท่านทาง SMS นะครับไป ลุ้นไปวัดกันนะครับ สำหรับในท่านใดต้องการฟังมวยหูนะครับก็ทักไลน์กันเข้ามานะครับเดี๋ยวก็ ทีมงานเราก็มีให้ฟังนะครับมวยหูนี่บอกเลยนะครับว่าพากจากหน้าตู้นะครับไม่ได้พากในเวทีนะครับเข้าเวทีไม่ได้เขาไม่เข้านะครับ เพราะช่วงนี้เขาต่อยในระบบ New Normal กันนะครับทุกรายการนะครับพวกนักพากย์มวยไม่ได้เข้าเวทีในสมาชิกนะโชคดีมีเงินใช้ด้วยกันทุกท่านครับรวยรวยเฮงเฮงครับสวัสดีครับ